เพื่อนๆทุกคนคงรู้จักพีระมิด หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ได้ซ่อนปริศนาต่างๆไว้มากมาย ทำให้ชนรุ่นหลังอย่างเราๆต้องออกมาโต้แย้งกันเพื่อหาข้อพิสูจน์ และเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปริศนาหลอดไฟลึกลับของฟาโรห์ แทบไม่น่าเชื่อเลยครับว่าในยุคที่ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังเข้าไม่ถึง อย่างในยุคที่พีระมิดเฟื่องฟูเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาลนั้น จะสามารถมีสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำยุคล้ำสมัยอย่างหลอดไฟ หนึ่งในปริศนาของโลกที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้เลยว่า จริงๆแล้วหลักฐานจากภาพสลักบนฝาผนังที่วิหารเดนเดรามหาวิหารที่บูชาเทพีแห่งความรักอย่างเทพีฮาเธอร์นั้น มันคืออะไรกันแน่ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าโทมัสเอลวาเอดิสันเขาคือผู้ให้กำเนิดหลอดไฟดวงแรกของโลก ก่อนอื่นครับ ผมจะขออธิบายถึงวิหารเดนเดรา มหาวิหารแห่งเดนเดรานี้ตั้งห่างออกมาจากทางตอนเหนือของเมืองลักซอร์ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ตัววิหารโดดเด่นด้วยเสาทรงเทพีฮาเธอร์ที่ประดับอยู่ด้านหน้าถึง หก เสา ด้านในมีห้องโถง ห้องเสาไฮโปสไตล์ และห้องบูชาด้านในอีกหลากหลายห้อง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ห้องบูชาหลักของเทพีฮาเธอร์ ที่ประดิษฐานรูปปั้น รวมถึงเรือศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในขบวนแห่ตามพิธีกรรมสำคัญต่างๆอีกด้วย และบริเวณด้านหลังของวิหารเดนเดราแห่งนี้แหละครับ ที่มีช่องทางเดินลงไปยังคูหาใต้ดิน ซึ่งมีภาพหลอดไฟสุดล้ำของชาวอียิปต์โบราณสลักเอาไว้ โดยลักษณะของหลอดไฟนั้น มันไม่ได้มีความแตกต่างจากหลอดไฟของโทมัสเอวาเอดิสันเลยแม้แต่น้อย เพราะมันมีองค์ประกอบทุกอย่างที่ทำให้เชื่อว่า มันสามารถให้แสงสว่างได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟฟ้าที่แสดงด้วยรูปงู ปลั๊กรูปดอกบัว ตามด้วยสายไฟและไอโซเลเตอร์ แต่ที่แปลกก็คือ จะมีเทพเจ้าถือมีดที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้นำแสงสว่างจารึกไว้ด้วย มีหลายเหตุผลครับที่บอกถึงความเป็นไปได้ว่า ในวิหารแห่งนี้นั้นจะมีหลอดไฟที่ใช้งานได้จริงๆ โดยวิศวกรนามว่า ดับเบิลยู การ เขาได้วาดโครงสร้างของหลอดไฟจากผนังของวิหารเดนเดรา โดยเขาเสนอว่าหลอดไฟแห่งเดนเดรานี้ ถ้ามีแท่งโลหะสองชิ้นที่สัมผัสกัน แล้วชูแขนขึ้นมา มันจะสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ โดยเจ้างูในหลอดนั้นจะทำหน้าที่เป็นขดลวดให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน แล้วมันจะค่อยๆเลื้อยตัวออกไป เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับหลอดไฟ โดยเจ้างูตัวนี้นั้น มันสามารถที่จะเลื้อยตัวออกไปได้ยาวจนเต็มหลอดเลยทีเดียว แต่แนวคิดที่การนำมาเสนอนั้น มันก็ยังมีข้อขัดแย้งอยู่ในตัวของมันเอง เพราะถ้าเรามองที่ภาพของหลอดไฟ เสาที่ชูมาเป็นแขนทั้งสองข้าง ที่เชื่อกันว่าทำหน้าที่เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้านั้น มันต้องอยู่ข้างในตัวหลอดไฟ แต่ในความเป็นจริงนั้น ภาพของหลอดไฟที่ปรากฏบนวิหาร มันมีเพียงแค่หนึ่งหลอดเท่านั้น จากจำนวนทั้งหมดหกหลอด จึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่หลอดไฟอีกห้าหลอดของเดนเดราจะสามารถทำงานได้ตามหลักการของเขา แต่เพื่อนๆหลายคนคงอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่า ภายในพีระมิดหรือสิ่งมหัศจรรย์หลายแห่งที่ชาวอียิปต์โบราณได้สร้างสรรค์ไว้นั้น มันไม่เคยมีเขม่าวควันใดๆเลย แสดงว่าถึงแม้หลอดไฟแห่งเดนเดราจะไม่ได้หมายถึงหลอดไฟฟ้าจริงๆ แต่ชาวอียิปต์โบราณก็ควรจะต้องมีอุปกรณ์ที่ให้แสงสว่างระหว่างก่อสร้างด้วยแน่ๆ ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะสามารถสร้างหรือวาดภาพในที่มืดโดยไม่ใช้ตะเกียงแบบไม่มีเขม่ากันได้อย่างไร มีข้อเท็จจริงหนึ่งครับ ที่นักอียิปต์วิทยาค้นพบในห้องใต้ดินที่มีภาพของหลอดไฟปริศนานี้ นั่นก็คือจะมีเขม่าวควันเฉพาะบริเวณที่มีหลอดไฟเท่านั้น และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่นักอียิปต์วิทยาไม่สามารถหาคำตอบได้เลยว่า เพราะอะไรหรือเหตุใดมันจึงมีเขม่าวควันเฉพาะจุดที่มีหลอดไฟเท่านั้น หรือบรรดาสัญลักษณ์ต่างๆ ที่แสดงในภาพหลอดไฟแห่งเดนเดรานี้ เป็นแค่สัญลักษณ์พื้นฐานทางตำนานของชาวอียิปต์โบราณเท่านั้น ที่แสดงถึงองค์ประกอบเพื่อสื่อความหมายถึงพิธีกรรมต่างๆ ในการเข้าสู่ปีใหม่ของเทพสุริยะ ไม่ได้เกี่ยวกับหลอดไฟเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงแม้ว่าชาวอียิปต์โบราณจะไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ถึงขั้นผลิตหลอดไฟได้จริงๆ แต่เราก็คงจะปฏิเสธกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่า วิทยาการที่ชาวอียิปต์โบราณมีอยู่นั้น มันก้าวหน้าและก้าวล้ำเสียจริงๆครับ หรือภาพที่เราเห็นกันนั้น มันอาจจะเป็นหลอดไฟจริงๆ ในรูปแบบที่วิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถหาคำตอบของเรื่องนี้ได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ THE ZUI ด้วยนะครับ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆที่จะนำมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ